สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ GoPomelo ที วี ของเรานะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวจะพาทุกท่านนะครับไปดูวิธีการสร้าง map นะครับ กับ Google Sheets ครับยกตัวอย่างครับบางทีเนี่ยเรามีการทำธุรกิจใช่ไหมครับแล้วเรามีลูกค้าอยู่หลายประเทศอย่างนี้ครับแล้วบางทีดูตัวตัวเลขอย่างเดียวเนี่ยมันน่าเบื่อนะครับเราก็อยากจะมีเป็นแผนที่สวยๆงามๆเนี่ยมาประกอบให้ดูสวยงามแบบในรูปที่เห็นนี้ฮะทำยังไงโอ้งานนิดเดียวครับ ไปดูกันครับ ยกตัวอย่างผมขออนุญาตลบเจ้าตัวแผนที่เนี่ย ทิ้งก่อนนะครับ วิธีการครับผมก็แค่ครอบอ่าเจ้าตัวข้อมูลของผมนะครับ แล้วก็ด้านบนถ้าเห็นไหมฮะคลิกรูป insert chart ครับรูปกราฟนะครับ พอคลิกปุ๊บอ่าก็เลือกอันที่สองครับ chart type ครับ พอเลือก chart type ปุ๊บตรงนี้ฮะหมุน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  scroll ลงมาครับเขาจะมีคำว่า map อยู่ครับอ่าเป็นแบบ geo chart กับเป็นแบบอ่า geo chart ที่มี marker ครับเราเลือก geo chart ก่อนครับอ่านะฮะหลังจากนั้นครับ ไป customize นิดนึงครับเพราะว่าตรงนี้ครับอ่าถ้าเกิดลูกค้าเรามีทั่วโลกก็โอเคครับแต่ถ้าเกิดเรามีเฉพาะในแถบเอเชียเราลองเลือกเอเชียดูครับมันจะได้เหมือนซูมเข้ามาให้ครับ แล้วที่เหลือแล้วแต่นะครับจะปรับสียังไงผมกด insert ครับหลังจากนั้น เสร็จแล้วนะครับเห็นไหมครับเวลาผมเอาเมาส์ไปวางก็จะบอกว่าในแต่ละประเทศเนี่ยฮะมีจำนวนลูกค้าเราอยู่เท่าไหร่นะครับเวลาเราเปลี่ยนค่าตรงนี้ฮะ เลขต่างๆที่ผมใส่เข้าไปปุ๊บ อ่ามันก็จะเปลี่ยนตามไปด้วยนะครับเห็นไหมครับวิธีการเอา map นะฮะเข้ามาใน Google Sheet นะฮะ ง่ายนิดเดียวเองนะครับคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับยังไงฝาก Subscribe ไลค์แชร์GoPomelo ที วีของเราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคราวหน้าครับสวัสดีครับ